ทางนี้ก่อน <laughs> มาแล้วมาแล้วผู้ถ่ายคลิปให้เก็บเห็ดไข่อ้อมไร่จนว่าเต็มกระตาเราผู้ถ่ายคลิปเขาก็มาพี่น้องไปปล่อยงัวเขาก็มามึงรู้จ้ะมาบ่ออกนี่ค่ะมาบ่ออกก็ออกให้เก็บที่เก่าจ้ะนี่ไปเก็บทั่วเลยค่ะนี่มื้อนี้วันหยุดพี่น้องมีเวลายางเลาะจ้ะมึงดูค่ะอุ้ยโอ้พอได้เก็บอยู่เด้ขนาดรอเช้ารอแลงเลยจ้ะพี่น้องจ้ะโอ้โห ท่านยามเหยียบเห็ดนี่ล่ะค่ะมองว่าอยากให้พี่น้องเขามามีแต่คนอยากมานำพี่น้องจ้ะฉันไม่เหยียบกี่เห็ดค่ะฉันไม่เหยียบกี่เห็ดแต่คนบ่หูมองกะสิยางทัวนะจ๊ะนี่ค่ะนะปูเหยียบเห็ด <laughs> ตัดกล้องเหยียบเห็ดสั่นตัวนี่จ้ะโอ้น่ะกี่น้อยเต็มเต็มเลยปูนี่ดอกหนึ่งพลอนที่นี่เห็ดดอกบ่ใหญ่เห็ดดอกน้อยๆหม่องเดียวพ่อคือเพิ่นว่าตอนหม่องเดียวได้แก้วเลยจ้ะนี่แค่พุกนี่เพราะว่าดอกบ่ใหญ่หอมดีดีพี่น้องโอ้เขียวฟ้าเลยอุ้ยดอกนี้จนเผาดอกเผาๆก็ปล่อยเป็นเชื้อจ้ะอยู่ในสวนเจ้าของโอ้สองดอกจะปุ <laughs> สวยงาม เขียวฟ้าเลยจ้าขอนหมานขอนหมานพี่น้อง <laughs> ออกดีดีขอนนี้พี่น้องจ้าเนี่ย ดีคักเลยจ้ะโอ้แน่นปึกเลยพี่น้อง <laughs> ขาแน่นคักนี่จ้ะทำงานโอ้ยเหยียบเพชรด้วยเนี่ยเห็นหลอกดอกหนึ่งบานทะเลเนี่ยนะ พี่น้องเบิ่งโอ้ยเกิดทางยางจ้ะเกิดทางยางโอ้ยงามหลายงามแห้งจ้ะโอ้ยมันมันใครในสวนพายพี่น้องออกได้ออกดีคุณนะพี่น้อยเต็มเลยแต่ว่าดอกเพิ่นว่าใหญ่เลยจ้ะช่วงนี้ดอกน้อยๆแข็งปิ้งปิ้งดีดีจะแกงแซ่บพี่น้องจ้ะจะอ่อนอีเลยจ้ะอยู่นี่บ่เคลียร์เห็ดค่ะพี่น้องเห็นโพขึ้นก็ค่อยสิเก็บเด้ออยู่นี่ต่อไปบ่พอก็เป็นเชื้อไปจ้ะแต่สะอ่อนแต่บ่มีนะอ่าก่อนใส่ก่อนโอ้พี่น้องขาอากลากเลยจ้ะตอนดอกว่าใหญ่พี่น้องดอกว่าใหญ่ช่วงนี้ดอกเพิ่นหน่อยลงจ้ะแบบนี้แกงแซ่บพี่น้องแกงอร่อยโคตรเพาะเลยแต่ก็มีสองมือใส่แต่มือเดียวนี่นะเนาะโอ้ทำงานเลยจ้ะ <laughs> สังเกตบางว่าใหญ่ต่อเลยจ้ะเพราะว่าเป็นดอกน้อยๆ อือหือโอ้ยดอกนี่กินเกลือกินขา ดอกนี้จ้ะ โอ้มันดอกไม้เลย ดอกไม้บานยามเช้า โอ้ เจ้าจ้ะเมื่อแรงเลาะไม้พี่น้องมึงด้วยจ้ะ มาบ่ออกความสุขล้นตะกร้าคือเก่าจ้ะพี่น้องกระสะออนบ่ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปค่ะ ดีต่อใจไร่พงศิริแล้วจ้า